นะครับก็สวัสดีครับพี่ทุกคนวันนี้ก็เรา มีรถหนึ่งคันนะครับก็ซึ่งเป็นรถที่ผมบอกว่าพา พี่เขาไปซื้อเนาะวันนี้ก็ได้มาเจิมกันนะครับก็ตามที่ พระอาจารย์วัดบ้านเบงนะเคยเจิมปกติก็ออกนะครับแต่แล้วแต่พี่จะพิจารณาเอานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกเนาะ ถ้าคนไหนชอบเสี่ยงโชคก็ลองไปติดกันไว้นะครับป้ายทะเบียน6523นะฮะ6523ซึ่งพระอาจารย์ก็เจิม ทุกคันนะซึ่งเป็นรถยี่ห้อนะรีโวนะครับ รีโว4x4นะฮะระวัง44นะครับ 4x4นี่ระวัง44ดูตัวเลขทะเบียนออก44งานเข้านะครับ นะฮะนี่ทะเบียน นะครับ เดี๋ยวไปถามเจ้าของรถกันนิดนึงนะครับว่า เจ้าของรถคิดอย่างไรกับเลขตัวนี้
ฝันดีฝันดี
ฮะ
ฝันดี
ซื้อตั้งแต่ออกรถมาฝันดีไหมครับพี่
ฝันดีฝันดี
ฝันดี
ฝันว่าโอ้สุดยอดเลย523ฝันดีมาก
ฝันดีมากซื้อไปยังลอตเตอรี่
หาไม่ได้ได้แต่623
ได้แต่623
หา523ไม่ได้
5523บ่ได้ได้แต่623
แมน
แล้วเราเน้นๆมาจะได้เน้น ฮะ เน้นว่าอะไรนะ ว่าจะได้นะ ออก เน้นบอกว่ายังไงนะพูดใหม่สิไม่ได้ยิน
ออก
ออกโอ้พี่เนนบอกว่าออก คนซื้อเดี๋ยวว่าจะได้เจ้าของรถ
โอ้
ออกคือกัน
ฝันดีฝันดี
ฝันดีโอ้เลข5623นี่ก็เลขประจำตระกูลผมเลยนะครับบอกไอ้คน คือซื้อมาตั้งแต่เริ่มเป็นตัวเลขมาแต่ปีกายยันปีนี้นะครับ5623 52เนี่ย ก็พิเคราะห์กันเอาเนาะ แต่ผมบอกว่า52เนี่ยอย่างกรณีถ้าฝันเมื่อคืนนี้ผมบอกว่ามีสิทธิ์นะครับในเมื่อคืนนี้ ผมฝันว่าเลขออก520นะครับ ส่วนตัวนะครับ แต่ผมไม่รู้มันจะออกไม่ออกนะครับ นี่ครับ พระอาจารย์กำลังเจิมอยู่นะครับนี่
สัม โรภวสีวะเตละปะโจโตมะเตโตมะ
เจิมข้างในออกข้างนั้น แม่นบอ
เริ่มบอกเสียงมาแล้ว
เอาถามเนี่ยหมูนี่เลี้ยงมาดนไป
2 เดือน 3 เดือน 2 เดือน
2 เดือนแล้ว เอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยบ่
แม่น มาส่ำขาเตย
ส่ำขาโต้ย เอา คือจะนอนบัดนี้
เกามันเนาะ
เกามันก็นอนนี่สิติ ปกติมันแล่นนำเจ้าบ่
แล่นติด
ติดเจ้าไปไสไปไสไปไสไปนำกัน
พาไปแล่นอยู่มูล
เลี้ยงมาได้จักเดือนเหรอ
เฮ้ย 2 เดือน
จะพามันแล่นอะไรมันเจ็บขา
เจ็บขา มันพาแล่นหมู่บ้าน
อ๋อ ออกกำลังกาย
ไปฮอดกระท่อมก็มีออกกำลังกาย
นะครับ ยังแถมมีโชคอีก มาเจอหมูนะครับ เลขทะเบียน 5652 6523 แล้วมาเจอหมู หมูเขาบอกว่ามีโชคนะครับ มาเจอหมูที่วัดอีกนะฮะ หมูป่า ชื่อหยังก่อนนี่ ชื่อหยังนี่
คนก็เอิ้นทองคำ ทองคูณ ทองเงิน
ทองคำ ทองคูณ ทองเงิน โอ้ย ชื่อแม่
หลายชื่อ
พี่เบิ้ง
บ่ให้จับง่ายดอก คนอันบ่กินข้าวกำลัง
ให้อุ้มแน่ อุ้มแน่ก็บ่ได้
ยังว่าคุ้นคุณแล้ว ดูว่ามันเดินไกลโพด เดินไปมูลเนาะ
เจ็บขา
เดินไปมูลมันเจ็บขาอยู่นี่
การจับมันดูๆ ให้มันคุ้นแรง แรงๆ นั่นนี่มัน
ลองเดินไปทางนู้นเจ็บขา มันเดินไปมูลโพดเนาะ
เน้นฟ้ามันวิ่งดุเลย
เจ้าหมูน้อยน่ารักจังเลย
หมูเขาตะอ้วน
เขาขายให้บ่หรือว่าให้เขามาเลี้ยง
เขาให้มา
ให้มาเลี้ยง
เห็นไหม เห็นไหม มันอิ่มแล้วมันก็จะนอนตัว
ถ้าว่าตัวมดจ่อยๆ กิ่งคุรุคุรุคุรุ
บางวันน่ะ บางวันมันกระโดดกินข้าวคือกันกับหมาน่ะ อยู่กับเณรน่ะ เณรนั่งเก้าอี้มันก็กระโดดกิน กระโดดกินข้าวนำ กูก็ถ่ายรูปมาตัว บางวันก่อนนั่นเห็นหมากับหมูกินข้าวนำกันกับไก่นำ กินกัน กินกัน เออ มันทำไปดู
มันเจ็บขา เจ็บขาหน่อย
กินนำกัน กินบ่ดีกัน เย้ กินแล้วมากัดกันไงเนาะ
อย่ากินล้อรถเด้อ แม่นแนวกิน